ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเติ้ลยุทธยานะฮะ กับการ test เหยื่อให้กับบริษัทของ เมกาแคส นะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาลองดูเป็นบ่อขุด ธรรมชาตินะครับ มีเพื่อนมีเพื่อนนักตกปลาอยู่ด้วย นะฮะ ครับมาลองเล่นนะฮะ กระดี่ กินดีนะครับมาตีปลาช่อน หรือว่าปลาช่อนเยอะ วันนี้มาไกลหน่อยมาสุพรรณ นะครับมาสุพรรณมาลองตีดูเห็นมีนานาเขาบอกมา เขาบอกหมายมานะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะมีผลงานให้ชมไหมครับกับ กระดี่กินดีครับผม ติดตามชมครับเติ้ลยุทธยาครับผม ครับผม โดนแล้วนะครับ กับกระดี่กินดีนะฮะ
ไม้แรกก็โดนเลย ไม้แรกเลยครับ
มาแล้วครับดูนะครับกลืน
โอ้โหย ปลาช่อนไซส์สวยๆ โอ้โหย เอาขึ้นนะครับ เดี๋ยวอดกิน
โอเคนะครับผม
เบสโยน gripper มาแล้ว โอ้โหย
ตีไปกลางน้ำหน่อยรถอะ
เดี๋ยวละ ฮะ
ตีไปกลางน้ำเลย
เออไม้แรกเลย เดี๋ยวขึ้นฮะเดี๋ยวขึ้นฮะ ครับผม กับเติ้ลยุทธยานะครับวันนี้ไม้แรกโดนเลยกับกระดี่นะฮะกินดีนะครับ ของพรชัยสปอร์ตนะฮะ เต็มเต็ม gripper ให้พ่อหน่อย นะครับวันนี้มานะฮะ
ตัวอยู่ไหน
มากับเพื่อนแล้วก็มี เพื่อนนักตกปลามาด้วย หมายเปิดครับหมายเปิดนะฮะไม่ไม่มีปิดไม่มีปิด
มาแล้วครับ เราหาตัวที่สองครับ
น่าเล่นนะครับ <coughs> หมายปลาช่อน กับ กระดี่กินดีนะฮะ เต็ม เดี๋ยว gripper อ่ะ
เฮ้ยเกือบโลนี่วะเนี่ย เฮ้ยโลโลได้ มั้ง เฮ้ยโลน่ารัก ผมลุงด้วย
อ่ะ สวยๆนะครับ กับปลาช่อนนะฮะ กินดีจริงๆ ครับวันนี้นะฮะ เหมือนเดิม อย่าลืมนะครับคันเซนนะฮะ ของเมกาแคส กระดี่กินดีฮะกินดีสมชื่อจริงๆ ครับผมเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ จากเติ้ลยุทธยาครับผม ครับผม มาเล่นกันรอบสองครับวันนี้รอบบ่ายเมื่อกี้พักกินข้าวกันมา วันนี้พาเพื่อนมาด้วยครับ เพื่อนโอมเพื่อนโอม มาลองตีปลาช่อนดูนะฮะรอบบ่ายแล้ว เดี๋ยวจะลองดูครับกับกระดี่กินดีนะฮะ ฉลามดูดิว่าไอช่อนจะกินฉลามไหม เดี๋ยวดูนะครับ กับคันนะครับรอบบ่ายเล่นของเอ่อการูด้านะฮะเจ็ดฟุต ของเมกาแคสนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพิวๆเงี้ยเดี๋ยวดู น่าจะโดน ติดตามชม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีกระดี่นะครับกับบ่อที่แบบว่าข้างล่างมันผุมากนะฮะเป็นหญ้าเป็นอะไรพวกนี้เน่าๆนะครับ คือ ข้อดีของกระดี่กินดีนะฮะคือจะตัวเล็กน้ำหนักจะเบาหน่อย มันจะไม่ค่อยจมมาก นะครับมันจะไม่ค่อยจมมาก เลาะมาตามบ่อที่มีขี้เขาเรียกอะไรขี้กระปุ้นอะไรพวกนี้มันจะติดนะฮะถ้าเป็นกระดี่หนักๆวิธีตีนะฮะตีก็ ตีเสร็จตั้งคันมา รอให้กระดี่สายนะเรา เนี่ยครับ ถึงพื้นถึงถึงน้ำเสร็จแล้วกอเลย แล้วปล่อยช้าๆครับมันจะสไลด์ลงไปเรื่อยๆนะครับ จะสไลด์ลงไปเรื่อยๆ ถ้าเรากอช้ามากมันจะเอาขี้กระปุ้นมาเยอะ ดูสังเกตที่ปลายคันเนี่ยปลายคันจะสั่นเงี้ยถือว่ากระดี่สายมานะครับ ลองดูนะครับเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ จากเติ้ลยุทธยานะฮะเนี่ยฮะ ขี้กระปุ้นไม่มี แต่ถ้าเราตีแบบธรรมดา ที่เราตีทั่วไปก็จะเป็นลักษณะนี้ กอช้าเลียดพื้นมา ต้องเป็นบ่อเตียนๆนะฮะเนี่ย ปลายไม่สั่นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดู
เอาน้องต้นครับ
เนี่ยครับ ผลของการกอช้า นะฮะมันต้องอยู่ที่บ่อด้วยนะครับอยู่ที่บ่อ อันนี้เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับไปลองดูลองดูกระบอกที่เป็นที่กระปุ้นเยอะๆนะครับตีตีเสร็จ แล้วกอเลยแต่กอช้าๆนะตั้งคันขึ้นเนี่ยดูปลายคันจะสั่น นะฮะ ถ้ากินก็ปึ๊กเลย นะครับไปลองดูไปลองดูไปลองลองตีกันดูน่าจะได้ผลนะครับ โอเคครับ เติ้ลยุทธยาครับเดี๋ยวติดตามชม โดนอีกแล้วนะครับ กับกระดี่กินดีนะฮะหมายสุพรรณนะครับดูดูน้ำน้ำนู่น ดูน้ำนู่น
คุดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
ช่อนนอนหลิงครับขึ้นนู้นเลย
จะพันคันนี้อยู่ใน
ไปเถอะลากไปทางทางนู้นเถอะไม่เป็นไร
ไม่มันพันคันนี้ดิ
ไม่เป็นไร
ไปละไปละ
ไม่เป็นไรครับเราเอาปลาไว้ก่อนครับเราตัวมันใหญ่ครับ
ดูครับการูด้านี่
โอ้โหไม่เห็นเลยครับ กรุณายกขึ้นมาแล้ว
สุดยอดครับ กับคันการูด้านะฮะ อยากรู้ใช่ไหมว่าเหยื่ออยู่ไหน เดี๋ยวเราให้ดู นี่ ตัวนี้ครับ โอมโอมหยิบ gripper หน่อยดิในกระเป๋าอะ เหยื่อหายครับผม <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้ครับ
โอ้โหตัวนี้ต้องมี
เขาเรียกโคตรปลาช่อน นี่นี่อ่ะ
อ้วนตัก
อ่ะละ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 อ่ะอ่ะเห็นไหม ไม่เห็น
โอ้ยวนติดเลย
หยิบหยิบมือหยิบ โอ้โหนี่นี่เรามาดูกัน อือหือนี่ครับ
ปลาอะไรเอ่ย
เอาแล้วครับไอช่อนกัดฉลาม <laughs> ไอช่อนกัดฉลามครับแล้วครับ
ที่เลยตรงเนี้ย
กัดหลายที่แล้ว
มาเดี๋ยวเรามาดูภาพกันเรามาดูภาพกันอ่าหลบน้อยหลบน้อยตะก็หลบน้อย อือหือ ดูดูดูตัวนี้ดิ
เห็นเหยื่อเห็นเหยื่อฉลามไหมครับโอ้โหปลาช่อน
ฉลามครับ ใครว่าฉลามเก่งเจอปลาช่อนสุพรรณเขาให้เรียบร้อยครับฉลาม นะครับกับกระดี่กินดีนะฮะมีหลายแบบให้เลือก วันนี้ลอง ฉลาม <laughs> ตัวนี้ครับใหญ่ ใหญ่มากแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับคันนะครับการูด้านะฮะของเมกาแคสตัวนี้เจ็ดฟุตต่อโคนนะครับ ผิวดีผิวดี
ยอดครับสุดยอด
สุดยอดนี่วันนี้พาเพื่อนมาด้วย
เทคนิค
ร้องไปวันนี้ร้องไป กับกระดี่กินดีนะครับ โอ้โหอ้วนจริงๆ
เดี๋ยวจัดอยากโดนมั่งกันครับ
อยากโดนใช้กระดี่กินดีเลยครับเดี๋ยวโดน โอเคครับเดี๋ยวจัดภาพนิ่งให้ไปครับจากเติ้ลยุทธยาครับผม กลับมาใช้คันเซนเหมือนเดิมครับกับกระดี่กินดีนะฮะ มุดดูมันมุดดิ ลงไปไม่ได้ด้วยเนี่ย
ได้ลงได้เป็นดินเป็นดิน
ไม่ได้ ดินได้เราเห็นแล้ว
อ้าวไม่ดินนะ เอาขึ้นเลย เสียดายเดี๋ยวจะหลุดซะ ยกเลยครับ
โอ้ยใหญ่ด้วย
อุ้ยเร็ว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 
โอ้โหดู ครับผม
gripper เบ๊กิน gripper มา
ถ่ายดิ ถ่ายกู ครับผม ตัวที่สามนะครับ เหยื่อหายไปไหน เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
เอาเบส gripper อยู่นี่ลูก
เออปลาช่อนที่นี่ทำไมมันอ้วนจังวะ
เห็นปะ เห็นยัง
ไม่เห็นไม่เห็นลิ้นบัง ลิ้น
กระดี่กินดีนะครับ หายไปในคอเลย อ่า
มาเห็นแล้วนี่ไง ชัดๆไหม
นะครับวันนี้สามตัวแล้วครับกับเติ้ลยุทธยาไซส์
ตัวเป็นโลเลย
สวยๆนะครับ โอ้โหแรงดีของหลายคนตกแรงจะหมด ลองหาดูนะครับกับกระดี่กินดีนะฮะ ลองตีกัดตามบ่อ ธรรมชาติธรรมดาครับวันนี้มาเยือนสุพรรณ สามตัวแล้วคุ้มหน่อย นะครับเดี๋ยวติดตามชมภาพนิ่งด้วย เดี๋ยวดูว่าจะมีตัวต่อไปไหมครับจากเติ้ลยุทธยาครับผม
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ